ได้บ้านไหมขอร้องเถอะ บ้านบ้านบ้าน เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม TONY GAA TV ในวันนี้นะครับผมก็มาตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาขอมาสองครั้งแล้วนะครับ บอกว่าให้ใช้สูตร Miner ให้ดูหน่อย ไม่ใช่สูตรหรอกมันเป็นแบบใช้ตัว Miner ใช้อะไรก็ได้นะ ซึ่งเขาไม่ได้ระบุมา ผมก็เลยแบบใช้ Miner ทั้งหมด สี่สิบหก ตัวเลย แล้วก็มีระเบิด ห้า ตัว เพื่อเปิดทางให้กับปลาหินนะครับที่เราขอมา นี่ครับทหารของผมทั้งหมดเลยที่จะใช้ในวันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า บ้านที่เราเจอบ้านหลังแรกนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เอาละครับมาเจอกันในบ้านหลังที่หนึ่งแล้วนะครับผมสังเกตน้ำดำนะครับน้ำดำ ห้าพัน กว่าเลยทีเดียว จะมาดูกันว่าผมจะลงปลาหินยังไง นี่ครับตรงนี้มันเปิดอยู่นะครับผมคิดว่าผมจะลงเอ่อเดี๋ยวนะ ประมาณว่าเราจะใช้ คิงไปก่อนเลย แล้วก็ปาหินไปครับ ควีนแล้วก็แกรนวอร์เดน ระเบิดนี่เอามาเปิดทาง ดูซิว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะฮะ ขอใช้น้ำยาบ้าช่วยหน่อย พลัง damage จะได้แบบเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ skill Grand Warden ไปเลย นี่ครับ โอ้โหมีมีทหาร clan ด้วย ชิบหายแล้วแบบนี้ แต่ว่า queen ของเรายังไม่ skill นะครับโชคดีหน่อย อาจจะทำได้นะ เก็บทหาร clan ได้หรือไม่ทั้งหมดนี้ หรือวิสาโอเคเรียบร้อย ทีนี้เรามาตกลงกันว่าจะเราจะลง Miner ยังไง ผมคิดว่าผมจะลงจากทางด้าน ด้านด้านนี้แล้วกันนะฮะ เป็นสามจุดเลยใหญ่ๆนะฮะแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้ น้ำยาเร่งครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อย่าเพิ่มเลือดเราพึ่งเราจะไปลงตรงกลางๆนะผม ประมาณตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ น้ำยา บ้าขวดสุดท้ายลงตรงนี้เลยแล้วกัน จะได้ไหม ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้น้ำดำเลยเหรอ เฮ้ยสูตรนี้ไม่ work ว่ะ นะครับ ผมก็เพิ่งมาลองใช้เหมือนกัน ได้ไปเท่านี้เองนะครับส่วนโบนัสได้มาไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มาแค่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรอชุดที่สองนะครับรอสักครู่ครับเอาละครับท่านผู้ชมมาต่อกันในรอบที่สองนะครับผม มาดูกันว่า มันจะ work ไหมนะครับในรอบที่สองนี้ โอเคครับมาต่อกันในชุดที่สองนะครับผม บ้านหลังนี้ดูแล้วน่าตีมากครับเพราะว่าน้ำดำ หกพัน กว่าเลยนะครับผม ผมคิดว่าทหาร clan คงไม่มีนะเดี๋ยวดูดูก่อน ไม่มีโชคดีไปครับ รอบก่อนมีทหาร clan นะครับผม โอเคทีนี้เราจะลง ลงนี่ไปครับ แล้วก็ ปาหินไปเลย Queen แล้วก็ Grand Warden ด้วย เปิดทางหน่อย ก่อนที่มันจะเดินออกนอกครับ น้ำยาเร่งไปเลย แล้วก็ skill เดี๋ยวตายก่อนนะฮะ โอเค เก็บป้อม Inferno ให้หน่อยเร็ว สักป้อมหนึ่งก็ยังดีนะครับ ขอบคุณมากน้อง Bowler ของเรา นะครับ เก็บให้เราได้นะ ผมจะลงไงดี ลงจากทาง เอ่อ เดี๋ยวนะ ทางนี้เลยดีไหม ลงทางนี้เลยนะครับ มาดูกันว่าถ้าลงแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ น้ำยาบ้าลงไปเลย แล้วก็ เพิ่มเลือด รอดไหมรอดไหมไม่อยากให้ Queen ตายเลยนะครับ ตายจนได้ Queen ของเรา เพิ่มเลือดให้ Miner ฝั่งนี้หน่อย ก่อนที่มันจะตาย แล้วก็บ้าไปเลยครับ ขอให้ได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้โบนัสนะฮะ นี่ครับ โอเค น้ำยาบ้าขวดสุดท้ายลงไปแล้ว ได้ถึงหกจะได้บ้านไหม มันมาใกล้บ้านเต็มทีแล้วครับ ได้บ้านไหม ขอร้องเถอะ บ้านบ้านบ้าน บ้านเรียบร้อยครับ ได้มา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองดาวแล้ว นะครับ น้ำดำตอนนี้เหลือ สองพันแปดร้อย ไม่ได้อีกนะฮะ ไม่เป็นไร ได้มา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่นะครับ เก็บได้ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี เร็ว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  ตายไหม ตายเรียบร้อย เหลือแค่โครงกระดูก <laughs> ชิบหาย โอ้โห โบนัสนะฮะ โอเคอยู่เลย สองแสนสองหมื่น นะผมได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้ก็ได้มาทั้งหมดครับ รวมกันทองนะครับ สามแสน กว่านะครับ สามแสนแปดหมื่น กว่านะครับ เกือบ สี่แสน แล้วก็น้ำม่วง สามแสน สามแสนหก นะฮะ แล้วก็น้ำดำ สามพัน สี่พัน ห้าพัน กว่าเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากเลย สูตรนี้นะครับ เราไม่ได้ เราไม่ได้เสียน้ำดำเลยทีเดียว ก็คือเสียน้ำดำอยู่นะครับ แค่ สิบหก หยดเท่านั้น ถือว่าไม่ได้เสียเลยแหละนะครับ รับน้ำดำแบบคุ้มๆเลยทีเดียวรอบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปรอชุดต่อไปนะครับ สักครู่ครับ โอเคนะครับ ท่านผู้ชม ผมก็ได้ทหารมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปปล้นกันต่อเลย เอาละครับ มาต่อกันในรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่สาม จะสังเกตว่าน้ำดำเนี่ยไม่น้อยไปกว่ารอบที่สองเลย ควีนเขาอยู่ด้านในเกินไป เราจะทำไงดี ผมคิดว่าผมจะลงจากทางด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ ไม่เก็บควีนก็ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะไม่เป็นไรนะ <laughs> ขอเดาแล้วกัน ทางแคลนล่อมาได้ไหม ไม่น่าจะได้ เออเดี๋ยวนะ King ไปก่อน ค่อยลงนี่ดิ โอเค แล้วก็ นี่ครับน้ำยาบ้าไประหว่างนี้ เร็ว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 ก่อน King จะตาย จะได้ skill ทัน skill เกือบตาย นะครับ ได้มาส่วนหนึ่งก็ยังดี มีทหาร clan ออกมาด้วย ทหาร clan มาเป็น minion แล้วก็ลาวา ลาวาชิบหายแล้วนะครับผม เป็นลาวา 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 เดี๋ยวนะ ลงไปช่วยหน่อย ฝั่งนี้ครับ skill Queen ก่อน นี่ครับ จิ้มไปเลย จิ้มจิ้มไปเลยครับ แล้วก็เพิ่มเลือดลงตรงไหนดี ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะตายแล้วมันตายไวมากครับ Miner เนี่ย ตายไวโคตรๆเลยนะครับ น้ำยาบ้าขวดสุดท้ายเราจะลงตรงนี้เลย นี่ครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่ได้นะฮะ รอบนี้ สูตรนี้ไม่ work เลยนะครับ ไม่ขอแนะนำให้ไปใช้นะครับผม หรือว่าจะได้วะ เฮ้ย ได้เหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ ได้นะครับผม แต่ว่าผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับ ไม่เอาไปใช้นะครับ แน่นอน สูตรนี้ไม่ใช้อีกแล้วนะฮะ สี่สิบแปด ตัวนี้ไม่ work เลย โอ้โห เหลือ Miner อยู่เยอะอยู่นะครับ เยอะมากเลย ได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าสิบสาม ครับผม ได้ดำๆอีก เอ้ย น้ำม่วงนะครับ สักนิดนึง โอเค รับทรัพย์ครับ น้ำดำล้วนๆครับ เสียทุนไปแค่ สิบหก หยดเท่านั้นนะครับ สิบหก หยด แล้วก็ได้มาทั้งหมดครับ น้ำดำ สามพัน เกือบ สามพัน นะครับ สองพันแปดร้อย กว่านะฮะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชม เราก็ปล้นกันครบไปหมดแล้วนะครับ ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน ใครที่คิดอะไรอยู่ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ